ครับเรียนคณะกรรมการจังหวัดบุรีรัมย์ธานีครับ ผมนายถวมเดชนายกเทศบาลตำบลโพธิ์ศรีวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ท่านคณะกรรมการธรรมาภิบาล ได้มาตรวจดูความเรียบร้อยของทางโครงการแอดฟันนะครับ เสริมผิวถนนนะครับอ่าความยาวน้องทาระเวนะครับ ความยาวพันสามร้อยเมตร ซึ่งการก่อสร้างก็เป็นไปตามรูปแบบ ทางผู้รับผู้รับเหมาก่อสร้างก็แถมให้อีกสามเมตรความยาวนะครับ ความกว้างก็เป็นไปตามความขนาดนะครับสี่เมตรนะครับ แถมอีกข้างละประมาณห้าเซนนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามรูปแบบและเป็นไปตามมาตรฐานของการตรวจรับงานครับ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการธรรมาภิบาลที่ได้มาดูแลตรวจเยี่ยมนะครับขอบคุณมากครับดีครับ
เอ่อท่านท่านนายกเอ่อวัตถุประสงค์ของโครงการนี่มันเป็นยังไง แล้วผลคาดว่าจะได้รับหลังจากโครงการเสร็จสิ้นแล้วมันมันมันจะพี่น้องจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้าง
คือวัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือเพื่อความสะดวกในการไปมาระหว่างโดยเฉพาะหมู่บ้านนะครับ ในเทศบาลพลศรีมันจะผ่านจากหมู่บ้านนาว่าไปละเวนะครับ แต่ก่อนผิวถนนเก่าเป็นคอสลอก็มันแตกมันใช้เวลาอ่านานคือในการก่อสร้างผ่านมามันก็หลายปีนะครับ แต่ผุพังก็ได้เสริมขึ้นมา เพื่อให้ วิ่งได้สะดวกนะครับ
ครับน้าน้ากี่เซนครับเถิมเซน
ห้าเซนนะครับ
ห้าเซนมาตรฐาน
มาตรฐานนะแต่จะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเพราะว่าผู้รับเหมาก็แถมให้นะครับ
อ๋อและอุปสรรคปัญหาในการดำเนินโครงการ มีการร้องเรียนไหมระหว่างโครงการ
อุป ก็ผ่านมาก็ยังไม่เห็นโครงการตัวนี้ว่าจะร้องเรียน เพราะว่าผู้รับเหมาเขาทำตามแบบมาตรฐานถูกต้องนะครับ
ครับวิธีวิธีจัดซื้อจัดจ้าง
ก็ระบบ e-bidding ครับ ผ่าน อ่ากรมนะครับ คือไม่ได้คัดเลือกนะครับ
อ๋อครับครับ
การดำเนินการ
แล้วก็อ่ะปัญหาสิ่งแวดล้อมมีไหมฮะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่มีครับ
เวลารถ ทำงานแล้วก็มีฝุ่นละอองอะไรชาวบ้าน
การทำงานปัญหาไม่มี เพราะว่าโดยเฉพาะชาวตำบลโพธิ์ศรีก็ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ
เอ่อท่านการท่านกรรมการท่านอื่นมีมีอะไร ข้อแนะนำบ้าง
ครับก็ไม่มีอะไรนะครับในการก่อสร้าง คือไม่มีผู้ร้องเรียนไม่มีผู้อันนี้นะครับ
ครับ
ครับก็เป็นไปตามที่แผนประชาคมหมู่บ้านที่เราเขาทำไว้นะครับได้เสนอผ่านไปได้ก็ประมาณมาก่อสร้าง
ครับ
ก็ก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้อ่าตอบสนองแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวอ่าตำบลโพสีเทศบาลตำบลโพสีครับ
ท่านท่านนายกตามตามแบบแปลนเนี่ยไหลทางมีไหม
ครับ ก็
ที่ทำใหม่
แต่ทางก็ก็มีเสริมเข้ามานะครับประมาณเท่าไหร่ฮะห้าเซนแต่แบบแบนก็แค่
แค่แค่แค่เส้น
เขต แค่เส้นขาวครับ
เส้นขาวนะ
ครับเขาก็แถมให้นะครับ
สัญญาสัญญาสิ้นสุดในวันที่ 13 ตุลาช่วงนี้ช่วงนี้ยังไม่ได้มีการเบิกจ่าย
สัญญาที่ ยังครับยังไม่มีการเบิกจ่าย เพราะว่ายังรอห่วงเวลาในการเจาะบนเพศนะครับ
อืม คณะกรรมการเนี่ย คนนอกน่าจะมีคนนอก
ไม่มีครับ
พื้นที่สักสองคนก็ยังดีที่ที่มีความรู้ความอ่าเชี่ยวชาญด้านด้านช่าง
ผมเอาเอาประธานใหญ่คือเอาประหลัดเลย ผู้มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับ รู้ทุกเรื่องนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะท่านประหลัด
เอ่อ
วงชัยจันทพัฒน์นะครับ
ปลัดคนเดียวก็ก็ไม่พอมันต้องมีคณะด้วย คณะกรรมการด้วยนะ
ครับ ก็ขอก็
อย่าเอาเจ้าหน้าที่ภายในเกิดมีอะไรมา เดี๋ยวโดนสอบอีก
ครับ
อย่าอย่าลืมว่า คณะกรรมการจ้างงานจ้างเนี่ย ถ้าผิดถ้าผิดเนี่ยก็เท่ากับว่าไปสนับสนุน เจ้าหน้าที่รัฐให้กระทำความผิด
ครับผม
ถ้าโทษห้าปีก็ก็คณะกรรมการก็ติดประมาณปีหนึง
ครับผม
ต้องระวังนะ
ครับ
มีมีอะไรอีก
คงไม่มีครับก็คง
ปัญหาอีกไหม
ก็คงดูไปถึงสุดท้าย
เขาคงคงจะดูแล้วก็
ครับ
ไปสุดท้ายของโครงการ
ครับ
ครับ รับทราบจะได้ปฏิบัติต่อไปนะครับ
ครับครับครับโอเคครับท่านนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ